คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่อยากจะให้ได้รับชมกันค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสิ่งก่อสร้างสาธารณูปโภคนะคะหรือว่าสิ่งก่อสร้างเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะซึ่งเมื่อเขาสร้างเสร็จแล้วเขาก็จะส่งต่อให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยรับไปดูแลต่อจึงถือว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยนะคะนอกจากนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองยังมีอีกหลากหลายภารกิจเลยค่ะที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอยากพาทุกท่านไปติดตามกับรายงานพิเศษชิ้นนี้การขับเคลื่อนภารกิจกรมโยธาธิการและผังเมืองปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเรามีภารกิจสำคัญนะครับที่ดำเนินการให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วนะครับก็คือในเรื่องของการจัดทำผังประเทศผังภาคแล้วก็ผังจังหวัดส่วนราชการต่างๆเนี่ยจะต้องดำเนินการมาพูดคุยมาจัดทำแล้วก็ ขับเคลื่อนในเรื่องที่จะทำผังนโยบายนี้ออกมาให้ได้เป็นผังนโยบายเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอยู่นั้นด้วยนะครับอีกภารกิจหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมหรืออุทกภัยที่เกิดในพื้นที่ต่างๆขณะนี้เราทำไปได้แล้วเนี่ยประมาณสักสองร้อยจากเจ็ดร้อยความต้องการนะครับส่งผลให้สามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจไม่ให้เกิดน้ำท่วมความเสียหายทางเศรษฐกิจต่างๆได้เป็นจำนวนมากนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นภารกิจเรื่องของการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งรวมๆสองร้อยห้าสิบพื้นที่ด้วยกันในสองร้อยห้าสิบพื้นที่เนี่ยก็เป็นการแก้ไขปัญหาในจุดที่มีการกัดเซาะสูงเลยนะครับเพื่อป้องกันตลิ่งเพื่อ ดูแลสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับรวมถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันที่บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องของแอปเรียกช่างด้วยนะครับซึ่งในระบบดูได้เลยนะครับว่าบ้านท่านอยู่ที่นี่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยสามารถเรียกช่างที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้มีการตรวจสอบแล้วในระดับหนึ่งนะครับว่าเป็นช่างที่มีฝีมือแล้วก็ สามารถไว้ใจได้นะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องของการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่เนี่ยกรมก็มีการมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้ อย่างต่อเนื่องนะครับเรามีงบประมาณที่จะลงไปดำเนินการก่อสร้างถนนในพื้นที่ที่เรามีการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับจัดทำรายละเอียดต่างๆครบถ้วนทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมีเริ่มมีการก่อสร้างถนนห้าพื้นที่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นความคืบหน้าที่จะต้องมุ่งมั่นดำเนินการเพื่อให้ภารกิจของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไปครับ
เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจค่ะรู้ได้เลยว่ามีการพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็รู้ว่าถ้ามีปัญหาต้องเรียกหาใคร
อืม ครับอ่ะชวนดูอีกหนึ่งการพัฒนาดีกว่านะครับคุณผู้ชมเป็นการ